สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 26 ตุลาคม ปี 68 นะครับ วันนี้ก็เช้าวันอาทิตย์นะครับเนาะ วันอาทิตย์ วันหยุดพักผ่อนใครหลายคนนะครับ ส่วนใครที่ยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ สู้ต่อไป วันนี้บ่าวสามจะวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ ให้ FC ทางช่องนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิม วันนี้เป็นของอาจารย์ทองนะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ทองนะครับ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับเนาะ แนวทางดีๆแม่นๆครับเนาะ สำหรับอาจารย์ทองผู้อยู่เบื้องหลังครับเนาะ ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ครับเนาะ ผู้อยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ทอง ลุงใจดี เซียนใจดี แล้วก็พี่ชายใจดีนะครับเนาะ ให้แนวทางมาแบ่งปัน ให้มาบอกสื่อสารส่งต่อให้ FC ทางช่องครับเนาะ เผื่อมีคนชอบจะได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่นะครับเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ ก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม หรือเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นๆนะครับเนาะ เซียนอื่นๆ ดูว่ามันเป็นไปในแนวทางเดียวกันไหม เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาไหม ถ้าเป็นไปได้ก็ค่อยจัดนะครับเนาะ ลองเปรียบเทียบดู หรือว่าเลขตัวเองทำได้อะไรแบบนี้ประมาณนี้ครับเนาะ ประมาณนี้ แนวทางรัฐบาลไทยงวดที่ 1 พฤศจิกายน ปี 68 นะครับ วันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับเนาะ วันหยุดพักผ่อนด้วย ถูกหวยถูกหวยนอนลุ้นอยู่ที่บ้านครับเนาะ ถูกหวยรวยเงินก็ฉลองกันได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ <coughs> เหมือนเดิมนะครับเนาะ ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิม <coughs> ก็คลิปพาน้องนนท์มาปั่นจักรยานออกกำลังกายครับเนาะ ที่สวนสุขภาพลัดหลวงนะครับ สวนสุขภาพลัดหลวง ใกล้ๆบ้านครับเนาะ ขับมอเตอร์ไซค์มาไม่ถึง 10 นาที แป๊บเดียวก็ถึงครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกาย ส่วนใครชอบวิ่งก็วิ่งนะครับเนาะ ตอนนี้พาน้องนนท์มาปั่นจักรยานออกกำลังกายครับเนาะ ปั่นจักรยานเสร็จก่อนกลับบ้านก็เหมือนเดิม เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ ก็ไปให้อาหารปลาก่อนกลับบ้านเหมือนเดิมนะครับเนาะ บางวันก็มาเตะบอล บางวันก็ปั่นจักรยานนะครับ ตรงนี้มีครบหมดครับเนาะ ลานกีฬา ว่าจะเป็นบอล ตะกร้อ วอลเลย์บอล บาส มีหมดนะครับเนาะ ครบหมดเลย ใครชอบวิ่งก็วิ่ง สายลู่วิ่งอะไรประมาณ เครื่องออกกำลังกายประมาณนี้นะ มีครบหมดครับเนาะ สวนสุขภาพลัดหลวง เป็นเทศบาลครับเนาะ ปลาก็เยอะมากครับเนาะ เยอะมาก เป็นบ่อปิดแต่ปลาเยอะนะครับเนาะ น้องนนท์ให้อาหารปลาก่อนกลับบ้าน ถ้าไม่ให้อาหารปลาก่อนกลับบ้านก็เหมือนขาดอะไรไปอย่างนะครับเนาะ ก็อยู่ด้วยกันไปครับเนาะ ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางก็ได้ตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะ เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ เน้นไปที่แนวทาง ใจเย็นๆนะครับเนาะ ไม่ต้องใจร้อน อยู่ด้วยกันให้ครบเวลานะครับเนาะ ก่อนอื่นดูผลของงวดที่แล้วครับ ของอาจารย์ทองก่อนว่า อาจารย์ทองงวดที่แล้วแม่นมากครับเนาะ แม่นมาก งวดที่แล้วอาจารย์ทองให้มาบนล่างเด่น 9 รอง 1 นะครับเนาะ เด่น 9 รอง 1 9 ก็มาทั้งบนและ 9 ก็เข้าบนนะครับเนาะ เข้าหลัก 10 บน 1 ก็มาหลักหน่วยล่างครับเนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย จับคู่ก็เกือบได้ทั้งบนทั้งล่างครับเนาะ เสียดายมาก <coughs> อาจารย์ทองจับคู่ให้ก็ 91 92 93 95 นะครับ ไปไม่ถึง 96 นะครับ รัฐบาลไทยออก 696 นะครับเนาะ ไปไม่ถึงนะครับเนาะ 91 92 93 96 ไปไม่ถึง ส่วน 1 จับคู่ให้ก็ 12 13 18 16 ก็เข้าที่ 16 ตัวเน้นเลยครับเนาะ <coughs> 16 ตัวเน้นเลย แต่เป็นตัวกลับนะครับเนาะ รัฐบาลไทยเขาออก 2 ตัวล่าง 61 นะครับ อาจารย์ทองจับคู่ให้ 16 ครับเนาะ เป็นตัวเน้นเลย แกเน้นให้หลัก 1 เน้นให้ 2 คู่คือ 18 16 นะครับ ก็เข้าเป็นตัวกลับครับเนาะ เสียดายหลัก 9 แกนะครับเนาะ แกไม่มี 96 ครับเนาะ ไปไม่ถึงนะครับ เสียดายแทนแก เลขเด่น เลขวิ่งแม่นมากครับเนาะ 1 และ 2 มาทั้งบนและล่างเลย บ่าวสารคามชอบพูดประจำนะครับว่า เลขเด่นเลขตั้งหลักเป็นพระเอกเลยครับเนาะ เลขเด่นเลขตั้งหลักมาจับคู่ได้เปรียบเลยครับเนาะ โอกาสเข้ามี 50-60% ขึ้นไปนะครับเนาะ แต่ถ้าเลขเด่นเลขตั้งหลักไม่มาไม่ถูกนะ จับเลขคู่ลำบากครับเนาะ บางจับคู่ไม่ถูกเลยก็ว่าได้ครับเนาะ ลำบากมากเลย แต่ถ้าตัวเด่นมาจับคู่ง่ายขึ้น 50-60% ครับเนาะ ก็อย่างที่บอกวันนี้งวดที่ผ่านมา อาจารย์ทองให้เด่น 9 รอง 1 จับคู่ให้ก็เข้า 1661 เต็มๆครับเนาะ เป็นตัวเน้นนะครับ แกก็ได้เยอะนะ ถามแก แกบอกได้เยอะนะครับเนาะ โทรถามแก ก็ดีใจกับอาจารย์ทองด้วยครับเนาะ ใครตามอาจารย์ทองก็ดีใจด้วยเหมือนกัน ใครไม่ตามก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับเนาะ ชอบตัวไหนจัดตัวนั้นนะครับเนาะ จัดตัวนั้น ขอขอบคุณอาจารย์ทองนะครับเนาะ ให้ทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับ วันนี้ได้มาแล้วเนาะ สะดวกจดไว้นะครับ สะดวกแคปก่อนเราแคปเหมือนเดิม วันนี้บนล่างนะครับ อาจารย์ทองให้มาเด่น 8 รอง 0 นะครับ บนล่างเด่น 8 รอง 0 จับคู่ให้นะครับเนาะ ถ้า 8 มาก็ 80 81 82 83 นะครับ ถ้า 0 มาก็ 01 02 05 12 นะครับ 8 คู่ ทวนครั้งนะครับ อาจารย์ทองให้มาบนล่างเด่น 8 รอง 0 จับคู่ให้ 80 81 82 83 01 02 05 12 นะครับ 8 คู่ เน้นไปที่ 82 83 นะครับ แล้วก็ 02 05 เน้นให้สี่คู่นะเนาะ หลักละสองคู่ 82 83 02 05 ขีดเส้นใต้ให้นะครับ เป็นตัวเน้นเลย ส่วน 12 น่าจะเป็นตัวกันนะครับเนาะ ก็งวดที่แล้วเข้าตัวเน้นๆ นะครับเนาะ วันนี้จะเป็นยังไงลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ สำหรับของอาจารย์ทองนะครับ ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ มีลุ้น 3 ชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะ แกให้ 3 ชุดทุกงวดนะครับ วันนี้ให้ 782 783 แล้วก็ 905 นะครับ 782 783 905 อาจารย์ทองให้มา 3 ชุดนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับเนาะ สำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยงวดที่ 1 พฤศจิกายน ปี 68 ครับเนาะ แนวทางเลขสวยมากครับเนาะ เลข 8 เป็นเลขที่ออกดีเหมือนกันครับเนาะ เลข 8 เลข 2 ครับเนาะ ออกดี เลขเดินดีนะครับเนาะ ถ้าใครไม่ชอบที่อาจารย์ทองจับคู่ให้ก็หาตัวประกบเองได้เลยนะครับ 8 กับ 0 หาตัวประกบเองได้เลย แต่ส่วนตัวผมชอบนะครับเนาะ เลขสวย ผมชอบหลัก 8 แกนะครับเนาะ หลัก 8 แกชอบ ขอให้มานะครับเนาะ วันนี้ขอให้มาอีก ขอให้ได้ตังค์กันทุกคนนะครับเนาะ ใครตามอาจารย์ทองครับเนาะ FC ที่ตามอาจารย์ทองนะครับ ขอให้เข้าอีกเหมือนเดิมครับเนาะ ได้เงินใช้ต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็ต่อจากคลิปนี้ก็เป็นของฮานอย มีเวลาจะต่อให้ที่ฮานอยนะครับเนาะ มีเวลาตอนเช้าๆ เอารัฐบาลไทยไปก่อนนะครับเนาะ จะได้หยิบหาหยิบจับลอตเตอรี่กันนะครับเนาะ ประมาณนี้ ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับเนาะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยถูกหวยรวยเงินนะครับ วันนี้ขอให้ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะ ปลดล็อกให้ได้ เอาใจช่วยนะครับ บางคนตั้งแต่ปี 67 ยังไม่ถูกเลย ข้ามมาปี 68 จะสิ้นปีครับเนาะ ก็ยังไม่ถูกเลย ขอให้ปลดล็อกให้ได้นะครับ ปลดล็อกให้ได้ ซื้อจากอาจารย์ไหนเซียนไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะ ฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ